ข้อดีที่เกิดมาจนเนาะมื้อนี้ตุ๊กตาจะมารวบรวมให้แบบสั้นๆให้พวกเขาฟังน้ากันว่าข้อดีของการที่เขาเกิดมาบ่มีนี่นะมีอย่างแดนเนาะ หนึ่งเลยคือเฮดให้เฮาเป็นคนทีอ่อนน้อมทอมตนเวลาที่เขาเจอคนที่เก่งกว่าเขาอยากที่จะเข้าไปหาและอยากที่จะไปพัฒนาอยากได้ความหู้จากคนที่เก่งกว่าเขาและเฮตให้เฮานี่อ่อนน้อมทอมตนทอมวาจาในการที่เข้าหาผู้ใหญ่เป็นและเวลาที่เขาเห็นคนที่ด้อยกว่าเขาเห็นคนที่ถูกกว่าเขาจะเฮตให้เฮาหู้สึกได้เลยว่าเขาเองก็เคยจดมาก่อนเขาหู้สึกมีความเห็นอกเห็นใจคนทีทุกข์คือกันกับเฮาข้อที่สองคือเฮดให้ตุกตานี่ประหยัดเง ได้หลายเลยเพราะว่าตุ๊กตาเองนี่เป็นคนที่แต่ก่อนพ่อแม่บ่มีเงินซื้อขนมให้กินบ่บ่มีเงินซื้อของจุกของจิกให้ให้ตุ๊กตาแล้วเทศุให้ตุ๊กตานี่บ่กินขนมกินขนมบ่เป็นาาว่าสิซะาเข้าเซว่งเซเว่นนี่บ่หู้จะซื้ออย่างเพราะว่าเขากินบ่เป็นแบบนั้นมันเลยเหตุให้เขาประหยัดเงินเจ้าเหตุให้ตัวตุ๊กตาเองนี่บ่บ่บมักกินแนวจุกแนวจิก มันลึกงเป็นนิสัยกินข้าวสามข้าบแล้วก็คือจบโบกินจุกกินจิกและนี่แหละเหตุให้ตุกตาเองในฮุสเออมันก็เป็นข้อดีเนาะหนึ่งบได้โลกสองบเสียเงินมันเป็นข้อดีของตุกตาเลยและสิ่งที่สามคือเขาจะบบหน่ายใหญ่เกินตัวเกินฐานะบางคนเนาะทีแบบว่าบบค่อยมีแล้วอยากที่จะหน่ายใหญ่ขนาไปใช้เงินอนาคตดาวบ้านดาวรถด,ดาวสิ่งที่มันฟุ่มเฟือยเขามาก่อนแล้วบางทีก็เป็นหนี้เป็นสิน ตรงนี้ตุกตาเองนี่ที่เคยจนที่เคยบ่มีนี่นะเฮาหู้เลยที่รถจักเขาก็ขี่ได้ขี่รถมือสองเขาก็ขี่ได้เฮาบ่เกินฐานนะ่ะตุกตาเองนี่เป็นคนหนึ่งทีถ้าบ่มีเงินเหลือกว่าสิ่งนี้10เท่าตุกตาจะบ่เอาเด็ดขาด าตุกตาซื้อของแบบเน้นหนึ่งซิ้นตุกตาต้องหาเงินได้หลายกว่าซิ้นนี่สิบเท่าตุกตาถึงจะเอาหนึ่งซิ้นนี่คือสิ่งที่สรรมการที่ตุกตาเหตุแล้วมันเห็นให้ตุกตามีเงินเก็บมีเงินทอนมันจึงเห็ุให้ตุกตาบนเจอวิกฤตการเงินว่าเออเงินที่จ่ายไปมันบ่มีเงินมันเงินขาดมือเรื่องนนเ,เ,เรื่องนี้บอ่อพอตุกตาจะบบหนาใหญ่เกินตัว ถ้าอันไหนทีหู้ซื้อว่าเห็ุไปแล้วมันอาจจะเฮ็ดให้เฮาบ่อุ่นบ่กอุ่นใจมันบ่เอาตุกตาบ่เอาคือช่วงก่อนนี่แหละตุกตาหนึ่งคือจะซื้อหลดเบนกับสองซื้อดินตุกตาคิดคิดตุกตาก็เลยเลือกซื้อดินถ้าซื้อหลดเบนมาก็เป็นเหล็กเนาะหลดนี่ก็คือลดลดหลดลงตลอดแต่ถ้าซื้อดินดินมันจะเหตุให้เฮานี่ได้ มูล,ลค่าเพิ่มขึ้นปีที่ผ่านมาตุกตาซื้อดินไป3ใบตัดดิน3ตอนถามว่าตุกตาซื้อได้โบเบนตุกตาซื้อได้แต่ถ้าหากว่าตุกตาซื้อเบ้นมันกับบ่มีกําไรอย่างเกิดขึ้นฉะนั้นแล้วหนาะตุกตาเองรู้สึกว่าความที่เฮาเคยจดมาก่อนนี่มันเหตให้ตัวตุกตาเองนี้สามารถที่จะเม่นเตัวเองสาม,มารถที่จะบนหน่าใหง่เกินตัวสาม,มารถที่จะประหยัดเงินได้ด้วยนิสัยส่วนตัว